วันนี้จะพามาดูอาหารชนิดนี้นะครับ เพราะเวลาเรากินทีไรมันก็จะอร่อยทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรมาก เราก็แค่ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงคั่วกระเทียมและรากผักชีคั่วคั่วคั่วแล้วก็เอาวัตถุดิบมาใส่ลงไป แล้วเราก็มาเติมน้ำสักหน่อยนึงแล้วก็เติมน้ำปลาเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทำไมว่ากินทีไรมันก็อร่อย เพราะว่าอย่างไอ้เจ้าอาหารชนิดเนี้ยเวลาปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์อะไรเนี่ย เราไหว้บ้านเราไหว้เจ้าที่เราไหว้แม่ยานางของเราเหลือเราก็มาทำแบบเนี้ยแต่มันก็อร่อยเราก็แค่ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงแล้วเราก็จะเติมพวกผงปรุงรสลงไป มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ทำไมมันถึงอร่อย ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กมาอะไรมาก็จะเป็นแบบเนี้ยเราก็แค่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยพอเราพอเราเติมน้ำลงไปแล้วเราก็ชิมดู ถ้ามันไม่ถูกใจ เราก็จะเติม อันนี้เราก็เติมผงปรุงรสลงไปหน่อย มันก็แค่หน่อยเดียวไม่ได้มีอะไรเลย มันแต่มันก็อร่อย คือว่าง่าย ๆ คือมันอร่อยก็สงสัยเหมือนกันแหละ เพราะว่ากินมาตั้งแต่เด็ก จากเติมน้ำใส่ผงปรุงรสแล้วเราก็รอให้แห้ง พอน้ำแห้งแล้วเราก็แก๊สแล้วก็ตักใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟ มันก็เป็นความอร่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่คิดว่าของส่วนเนี้ยมันเป็นของไหว้ก็เขาคงจะให้พรมันถึงอร่อย ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันมันเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอะแต่มันก็อร่อยแล้วกินไม่เบื่อตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไก่โค้ของเรา หรือเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เพราะเพราะว่าไก่ประทานพร